เฮฮาไหม
ฮะ
เฮฮาไหม
เฮฮาเลย
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจุกูสุ่มได้ ulti กูสุ่มได้ ulti มาดาระ
อันตีอะไร
ulti มาดาระ เหมือนเหมือนฮีโร่แหละเหมือนสุ่มอะไอ ulti อะมันจะเป็น skill ที่หายากสุดละ แต่ไม่รู้จะได้ ulti ของตัวอะไรผมได้ของมาดาระ
อะไรมาละอะไร
คุยมึงคุยกับกู
ที่ใช้คาถาเนี่ยข้าวต้มเนี่ย
เออเดี๋ยวจะเล่นบอลโดมโดมฟาร์มให้
ไหนส่งมาให้ดูดิ ดูวิธีการใช้ skill ดิมันใช้งานยังไง
ชื่อเกมนะ คล้ายๆ mobile เลยเอ้ยไม่ใช่คล้ายๆ อาร์ วี mobile กับ อาร์ วี ก็เหมือนกันนี่หว่า
เป็นแนวงั้นเลยเหรอ
เออแนวงั้นแนวลงดันตีดันแล้วกด auto เหมือนเหมือนเล่นลาเลนเจอร์แหละแต่เราต้องตีเอง แต่มุมกล้องมันไม่ใช่อะมุมกล้องคล้ายๆ อาร์ วี
แล้วมีตัวอื่นนอกจากมาละไหม
อู้ หลายหลายร้อยตัวไม่ไม่ถึงร้อยอ่ะประมาณห้าสิบกว่ากว่าหกสิบ
แล้วมีพวกโฮคางิไหม
มีทุกตัว ไอตัวประกอบยังมีเลยสัตว์กูยัง
แคปหน้า แคปหน้าจอมาให้ดูหน่อยสิ
กูยังเห็นเลยแอปเล่นอยู่พี่ลงดันอยู่พี่ ไอตัวหลักๆที่พี่คิดว่าจะมีอะไอตัวที่มีในเนื้อเรื่องมันก็มีหมดแหละรุ่นที่สามรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สอง ไอ มาดาระแล้วก็ไม่ใช่มาดาระดิไอรุ่นที่สี่อะไรไอฮินาตะไอไม่ใช่ฮินาตะ
บอกว่าเขาชื่อมาละ ฮินาตะเป็นรุ่นที่สี่
ไม่ใช่ฮินาตะ
ฮินาตะเป็นโฮคาเงะรุ่นที่สี่เหรอโอ้
ซูราเดะไอสัตว์กูกูเพิ่ง
ซึนาเดะมันรุ่นที่ห้าไอ้ควายรุ่นที่สี่มินาโตะ
เออเออนี่หว่า
แล้วซึนาเดะมีไหม
มี
กูจะเล่นแต่ซึนาเดะทั้งวันเลย
skill ค่อนข้าง
ภาพมันมองชัดไหมซึนาเดะ
ดีด้วย สายฮิว อะไรนะ
ภาพชัดไหมกูจะเล่นแต่ซึนาเดะ
ชัด ปรับอัลต้าอะไรด้วย ชัด
คือแบบมีมีฉากไหมมีฉากไหม
นี่ซาสึเกะ ฮะ
ฉากแบบแบบฉากแบบซึนาเดะวิ่งอ่ะ มีไหม
ไม่มี
โอ้ไม่เล่นละ
เออมาเล่นแล้วแต่
โอเคโอเค
พีเตอร์นะนะมามามาเล่นมาพีเตอร์นะ
ก็กูอยากได้ฉากตอนที่ซึนาเดะวิ่งอ่ะ
โอเคโอเคฉากตอนตอนวิ่งเหรอก็ก็มีเที่ยวไม่มีเหรอ
แล้วตอนวิ่งนี่แบบมีแบบ บึ๋มบั๋มอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเกมมันไม่สมจริงอะไรขนาดนั้น ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวผมส่งให้ดูเอาเลย
ก็คือวิ่งตัวแข็งทื่อนะ
เดี๋ยวกูส่งให้ดูเอาเลย
มันจะวิ่งแบบ Minecraft เลยใช่ไหมแบบ Minecraft แบบไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรเลยแบบวิ่งตัวทื่อๆแหละ ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
ว่าต้องส่งนะจะเล่นเกมมันนึง
เกมเนี้ยมันมีให้ทุกตัวแต่เรา มันอยู่ที่เราสุ่มด้วยว่าจะได้การ์ดตัวอะไร มันจะการ์ดก็เหมือน skill แหละการ skill อะ
สุ่มตัวไม่พอต้องสุ่มการ์ดอีกเหรอ ลำบากกูอีกไหมเนี่ย
เออสุ่มไอไอไอตัวไอตัวไอตัวเขาเหมือนค่อนข้างแบบหาง่ายมาก ตัวในเกมแค่เนี้ยมันต้องสุ่มเลยหาหาโคตรง่ายเลย ถึงถึงได้ตัวมาแต่ปีเตอร์ต้อง up ไอต้องหา skill มันอีกนะ
เอ้า
skill มันก็สุ่มคล้ายๆกาชาสุ่มนะใช่ไหมเกมแค่นี้ skill เยอะนะพี่ตัวหนึ่งอะ ประมาณสิบกว่า skill อะพี่ให้ให้พี่เลือกใช้กันเองไม่รู้ skill อะไรมั่ง มีหลาย skill อะ ulti ก็หลายแบบ
ตายไม่ต้องตื่นมึงอะ
ต้องใช้เวลาเล่นหลายหลายวันเลย เล่นออนไลน์ก็ได้เล่นช่วยตีช่วยตีประมาณเล่นสูงสุดได้สี่คน ช่วยกันลงดันเงี้ย
เจ๊เน็ตเป็นไรวะ
หรือกด auto ไอ้โบรุตอนนี้มันมีถึงตัวล่าสุดก็มีซาสึเกะซาสึเกะกับอิทาจิตอนฉากฉากตอนสู้กับเออตอนตอนสู้กันอะเออ อิทาจิกับซาสึเกะตอนสู้กัน นั่นคือตัวล่าสุด เป็นอีเวนต์อีเวนต์ล่าสุด
เอาก็แปลว่าอิทาจิเพิ่งจะเพิ่มมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมไม่ใช่มันเพิ่มมานานแล้วแต่มันอันนี้เป็นร่างของที่อิทาจิสู้กับซาสึเกะไง เป็นร่างเสื้อขาดอะ เออร่างนี้ skill แม่งโหดที่หายเหี้ยภาพลวงตา ทำให้ศัตรูนั้นมองอะไรไม่เห็นรวมรวมพ้องพวกพ้องด้วย
แล้วเราสามารถสู้นินได้ไหม ใครเข้าสายมาดูดิ
น่าเออมันคล้ายๆ Clash of Clans อะคล้ายๆฮะเป็นเหี้ย
ใครเข้าสายมา
สวัสดีน้องแจ็คพอต
มีหน้ามาอีกเหรอ จะฮัทเชอร์ ชิว
พีเตอร์ถ้าพี่ได้การ์ดตัวนั้นมาพีเตอร์ต้องเล่นแต่ตัวนั้นอย่างเดียวนะ
กูจะเล่นแต่ซึนาเดะอย่างเดียวเลย
ถ้าเล่นตัวอื่นแล้ว ตัว เออถ้าได้การ์ดซูซันเดะมาก็เล่นแต่ซูซันเดะแหละ
คือกูจะมองไง ถึงจะเป็นป้ายแล้วก็ตาม
เป็นเชี่ยอะไรพี่ พีเตอร์เป็นเกิดอารมณ์เงียนนะ ฮะ
เปล่าก็แค่อยากดูฉากหาฉากอยู่ อาจจะมีฉากตอนที่ซึนาเดะวิ่งก็ได้ใครจะไปรู้จริงปะ จิระยะมีเปล่า
อ๋อตอนมันเดิน จีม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 ีแต่ร่างเซนกบไม่รู้มีเปล่าเซนกบกูยังหายัง
มาแล้วเหรอ
ไอเล่นลงดันมาหาไม่เจอ ไอร่างเซนกบอะแต่รู้มีนาโตะเซนกบ
โอ๊ยเอ้าเน็ตเป็นเหี้ยเนี่ยวันนี้
เกมนี้
พับไม้พับ
เหมือนลาเรนเจอร์เลย
ไม้ปลอมไอ้ควาย ไม้ปลอม
เลิกปลอมอีควาย
โอ้โห ซีกับผีมึงดีไกด์
ขาทุ่ม ขาทุ่ม
อะไรนะไอ้ก้าพูดอะไรวะข้าวต้มอะไรวะ
โอคาเมกินสึเนี่ยไง
ขนาดไฟนี่เขาพูดว่าข้าวต้มกันว่าไกด์ใช่ไหม
ต้องคุยกูเชี่ยมอน
ข้าวต้มอะไร
เออเนี่ยมันเนี่ยพี่พี่พี่ต้องฟังเสียงสะท้อนกูเฮียมันมันยังพูดอยู่เลยขาทุ่มกูเดจินสึ มันละ
<laughs> มันพูดว่าข้าวต้มต่างหากเรา
คัตท่า โอล่าตัวเชี่ยเลยสัส
โอลาบ้านพ่อมึงอะผิดผิดเกมนะไอ้เหี้ย
โจโจ้โอล่า เอ้ามันพูดโอล่าจริงมาล่าเนี่ยตอนกูตดกูต่อยอ่ะ โอล่าก็ตายซะไงตายซะ คัตท่าคัตท่าแปลว่าอะไรวะ
อืม จะพับไม้อัดหน้ากลัว
คัตท่า อุจอุจิวะอุปโตะกูพูดแล้วนะคัตท่าคัตท่า อุ้ย
เขาพูดอย่างงี้ป่ะ
ฮิโตริ
ขัดฉากขัดฉากอย่างงี้ป่ะ
อ้าว
แบบข้าวลูกเสือ
ห้องอะพี่
เออจะเก็บจะแดกข้าวอะขัดฉากอย่างเงี้ย
คัตท่า ภารกิจอะไรวะต้องชนะภายในเก้าสิบวิอุ้ยกูทำภารกิจสำเร็จแล้ว เออกูได้เวลาสุ่มตัวละครแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยกูจะสร้างไม้ปลอมด้านหลัง
สุ่มกาชาอุจิวะ เนี่ยตอนนี้มีกาชาอุจิวะแล้วก็ซาสึเกะ วี เอส ซากุระเอ้ยไม่ใช่ซากุระดิ ซาสึเกะเอ๊ะอิทาจิ อะไรวะ
ไม้ปลอมไอ้ควาย <laughs> โดนไม้ปลอมกูหลอกกันเต็มเลยดิมึง
เนี่ย ซากุระ มันละกูพลังสี่พันแล้วเว้ยเอ้ยสี่สี่แสนดิ เอ้ยสี่หมื่นไอ้สัตว์สี่พันสี่สี่
มันเล่นยังไงวะไอ้ก้าวกูอยากรู้จริงๆเลยเดี๋ยวกูลองไปเล่น
คล้าย คล้ายๆลาเลนเจอร์เลยแต่มันเป็นลาเลนเจอร์ฉบับที่ต้องหา skill เองแต่ตัวหาง่ายมาก
ก็คือมีตัวแต่ไม่มี skill ว่าซะว่างั้น
ใช่ใช่พี่เดี๋ยวผมส่งคลิป
เฮียกูจะพูดว่าซ่านเลยเฮีย <laughs>
เดี๋ยวผมส่งคลิปตัวอย่างให้ดูเอาว่าเผื่อพี่จะได้นึกออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเล่นเกมอยู่ส่งมาพ่อตอนเนี้ย
เอาเหรอ จะได้เข้าใจไงเดี๋ยวสอนเล่นเบื้องต้นไงผมดูคลิปนี้ผมก็รู้เรื่องแล้วแต่ไม่รู้พี่จะรู้เรื่องป่ะ
มาจริงวะ รอยตีนไอ้เฮียเอ้ยกูมองเห็นนะ
แล้วมันมีแม่นาโตะด้วยเหรอวะ
แอบไปก็เท่านั้น คุชินะนะ
เออ ไอ้เหี้ยที่หาย
เฮ้ยมึงเนี่ยนะ
เอ้าผิดอะไรอ่ะ
แม่ก้าวดีกว่าป้าซึนาเดะแม่ก้าว
เอ้า เออ
<laughs> พลังช้างสาร
น่าสนใจอยู่ โอ้ย อู้ ทำไมซากุระกูไม่ตายวะเฮียโดนอันติไปเต็มๆเลย
<laughs> ถังขยะสีชมพูตัวนั้นนะนะ
เออไอ้เฮียตัวแม่งอึดกว่าซาสึเกะอีกสัตว์ซาสึเกะโดนปาดทีเดียวตายซากุระแม่งอึดจังวะ
ก็น้องเป็นถังขยะ ถังขยะสีชมพูไอ้เหี้ยเล่นกันในทวิตเต็มไปหมดเลยใน TikTok กูก็เห็นมันเล่นกันแล้วมันก็บอกเลิกบูลลี่ได้ปะครับไอ้เหี้ย
หยุดบูลลี่เนี่ยมันจะเป็น เดี๋ยวผมสอนนะนี่ เออผมเอ้ยไอพีเตอร์เล่นเกมอยู่นะมันมาตรงส่งมาสอนเดี๋ยวกูส่งคลิปไปก็จบแล้วมั้ง แต่ขนาดประมาณจุดหกกิกพีเตอร์น่าจะโหลดนาน
ไม่นานอ่ะเดี๋ยวลองโหลดเล่นเลยเดี๋ยวนี้แหละขอเล่น Dead by จบก่อน
โอเค
ขอเล่น Dead by ให้สะใจก่อน อุ้ยคนเต็ม
แต่ไม่รู้ว่าพี่จะชอบเปล่า มันไม่
บัดใด
สุ่มตัวมันมันมันสุ่ม skill ตอนกูเล่นแรกๆกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการมาย่อใส่หน้ากูด้วย เฮ้ยมึงนะมึงมึงนะมึงมึงนะมึง มานี่ โอ้แทงหลังนี่หว่า
พีเตอร์เอาแรกนะตอนกูเล่นครั้งแรกอะกูไม่ค่อยชอบเลยการสุ่ม skill เนี่ยไม่รู้พี่จะชอบเปล่า พอเล่นไปหลังก็เอ้ยก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันต้องเก็บนานนะดิต้องทำกิจกรรมไปเรื่อยอะ
สายฟรีอยู่ได้ปะ
สายฟรีอยู่ได้เกมนี้เนี่ยผมขนาดผมไม่เติม skill โคตรเยอะมาดารากู skill เต็มเลย
มาละ
skill มันมันมีมันมี เอ่อสามเอ้ยสี่ skill เนี่ยไม่สาม skill
มี skill ข้าวต้มหนึ่งแล้วก็อะไรอีก
สาม มีแปลงร่างเป็นอะไรวะซูซาโนโอแล้วก็พ่นไฟแล้วก็ counter attack ใบพัด เหมือนชิโนบิเลยไอ้ skill counter attack ใครตีมามันสวนกลับเลยอะโคตรแรง ค่ามัน
ไม่เนียนสักนิด
ด่าน ตอนพี่เข้าเกมมาครั้งแรกมันจะแจกทุกตัวเลยนะพี่มันเป็นช่วงอีเวนต์ต้องรีบไปรับให้ทันด้วย ไม่รู้เขาหายเขาไม่แจกยัง แต่ผมเล่นครั้งแรกมันมันแจกมาดาระด้วยมาดาระร่างอะไรว่าสัมภเวคืนซีบเอ้ย
สัมภเวสีสัมภเวทพ่อมึงไง
สัมภเวสีคืนซีบ
เชี่ย มึง
สัมภเวสีคืนชีพแล้วก็มาดาระร่างสิบหางแล้วก็ไอ
มาดาระมีหางแบบเมื่อไหร่
ไอตัวใช้คำเนี่ย สิบหางอะที่มันใช้พลังสิบหางอะที่มันแปลงร่างมันสิบหางอะ
อ๋อ เรียบพลังเถอะอีสัตว์
อ่าแล้วก็ไอโอบิโตะร่างสิบหางแล้วก็โอบิโตะร่างงองแงง <laughs> เห็นป่ะพี่เจอป่ะ
ร่างที่มันเล่นกับไอเนี่ยนะไอลืมชื่อเดอิดาร่านะ
ที่ที่มันตัวตะกุ ตัวระเบิดอะ
ที่มันเออเออนะ
เออไอตัวระเบิดเดดละ
<laughs>
เออทำทำตัวเบอร์เบอร์ไอ้เหี้ยพอตอนท้ายท้ายเรื่องแย่เลย
โคตรเออเลยเฮียเป็นมึงรำคาญวะหน่อยไอ้เหี้ย
เออ มุกโคตรแปลกเลยแต่ <laughs> ตอนนั้น กูดูไปกูงงไปเอ้ยแต่แต่พอมาท้ายเรื่องแม่งโหดนะพี่แม่งข่าวม่งข่าวมุ้ยเสียงแม่งเข้มโค แตกต่างกับไอ้ตัวเดิมเลย เสียงแม่งเข้มยิ่งหมด เสียงมันเป็นเสียงของไอ้อันนั้นไม่ใช่หรือไอ้อะไรวะ เซนสึขาวอะเซนสึขาวอะไรนะ
เซ็ตสึ
ใช่ปะ ซิสึเออซิสึขาวอะ เซนสึขาวกับไอ้โอบิโตะมันรวมร่างกัน
แตก
มันจะเสียงของเซนสึขาว ถ้าถ้าพูดเองมันคงไอเดดาระกูคงงงอะ
คามุย
ชื่อนี่ชื่อนี่มึงเสียงเข้มจังวะไอ้สัตว์กูกูอยู่ได้ปะเนี่ย ว่าแต่ทำไมซาสึเกะมันมันมันได้พลังของสังสาราปะมันไปจับมือกับนาโตะเหรอหรืออะไร แต่เว
เพราะถ้าเป็นเนตรนารีก็แค่เดินไปแถวโรงเรียนก็ได้แล้ว <laughs> โอเคเก็ตปะ
ฮัลโหลมีใครอยู่เปล่า
ไม่มี
มีใครอยู่เปล่าวะฮัลโหลมีใครเล่นมุกอะไรไหมเมื่อกี้
กวนตีนเหรอ
ที่โทษครับ เดี๋ยวผมสอนพี่ลงดันด้วยอะว่าต้องให้พี่เวลห้าก่อน
มึงจะสอนกูเหรอ
โอ้ยไม่สอนอะไรเฮียมึงเล่นเองมึงก็โหแล้วมั้งพี่
ลิอาจมากเลยนะก้าวแย้ทัด
ฝีมือ เขาด้วย ใครวะพี่เต้ยไอไอลูกศิษย์นาโตะไอลูกศิษย์ไอจิระยะอีกคนหนึ่งอะที่ผ้าพันคอสีฟ้ายาวๆอะ
เพนนะ ฮะ
ไม่ใช่ ที่มันที่มันแก้มแดงๆใช้กระสุนจักรได้อะเด็กกว่านาโตะอะเด็กกว่านาโตะนิดนึง เด็กกว่าเยอะเลยี
ไม่ม ไม่มีแล้ว
มี มีไอเนี่ยไงเนี่ยไอเนี่ย
ที่มันใช้กระสุนวงจักรได้เหมือนกันนะนะ
ใครไปดู เออ
ก็ไอโคโนฮามารุไงแต่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์จิระยะไอสัตว์ลูกศิษย์บ้านพ่อมึงอะ
เออใช่ใช่ เออไอหลานหลานหรือลูกวะหลานหรือลูกของไอรุ่นที่สามอ่ะ
หลาน หลานรุ่นที่สาม
เออนั่นแหละ
แม่มึงอะ
เนี่ยเนี่ย
ลาเซนกัน
ชีนินจาวอ แมนชั่นแชปเตอร์ห้าแบทเทิลห้า วอแบทเทิลคืออะไรวะ
ก็สู้นี่ไงสงครามอะสงคราม
เอ่อ อ๋อ นินจาวอมิชชั่นแชปเตอร์ห้านินจาวอมิชชั่นนี่ไงอ๋อกูต้องเคลียร์ให้หมดไอ้สัตว์ กูต้องไปเก็บดาวเพิ่มอ่ะเฮ้อ
แล้วเล่นออนไลน์กันได้ปะ
ได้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  คล้ายๆ Clash of Clans เลยพี่คล้ายๆ Clash of Clans เลย clan อะเกม clan
ภาพแบบ Clash of Clans เลยเหรอ
คล้ายๆแบบนั้นเลย ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ภาพ Clash of Clans ถ้าแค่ถ้าภาพ
อุ้ยไอ้เฮียอย่างนั้นกูโอ้โห
Clash of Clans นะกูเล่นไม่ถึง
กูเลิกเล่นดีกว่าไอ้เฮีย
เออกูเอาไงนะกูกูกูไม่นั่งเล่นโง่ๆอย่างเงี้ยไอ้เคียหนึ่งวันกูอะสองวันสามวันกูเล่นได้สามวันแล้วตอนนั้น
แต่มึงก็ไม่ได้เล่นนานนี่กูเห็นมึงเล่นสักพักนึงเอง
ตอนนั้นไม่รู้จะเล่นอะไรลืมไปเฮียกูมีเกมนี้อยู่กูก็เล่นดิ เก็บเพชรเก็บได้ก่อน
คาทูม
ตอนแรกเขาแจกเพชรตั้งสี่ร้อยห้าสิบอะสี่ร้อยห้าสิบพี่พี่ได้ถือว่าเยอะสุดแล้ว เยอะเอ้ยเยอะเออเยอะเยอะมาก แต่พี่คิดดีๆนะว่าจะไปสุ่มกาชาอะไรมันมีกาชาหลายกาชาเลยเดี๋ยวดูก่อนมีกาชาอะไรมั้งไม่กาชาดิ summon
เนี่ยเดี๋ยวกูเล่นตอนนี้จบเดี๋ยวกูโหลดมาเล่นด้วยกูกำลังหาห้องอยู่
summon skill โอเค
ถ้าไม่สนุกนะ
เนี่ย skill ของไอ้ช้างสารเนี่ยช้างสาร ไอ้อีดันอะเอ้ยไม่อีดันดิอีดันพองไอ้นั่นอะไอ้
ซีนาดี
เออ ซานาเดะเอ้ยไม่ใช่เออซึนาเดะ นี่แล้วก็อีเวนต์ของ อัลติเมทอะไรวะเนี่ย อุจิวะเนี่ยไอ้พวกตระกูลอุจิวะ
อัลติเมทเอเลียนเปล่าเบนเทนอัลติเมทเอเลียนหนีเปล่า ใช่ป่ะ
พ่างอะพี่ <laughs> โอ้ไม่ใช่เนี่ยไอมีชิซูด้วย ulti ชิซูโคตรโหดอะ
คืออะไร
ภาพลวงตา แล้วก็ไอมาดาระอุกกาบาตมหาศาล skill
ขอได้รุ่นหนึ่งรุ่นสองก็พอใจแล้ว
skill นะ skill หรือฮีโร่ฮีโร่เขาแจกอยู่แล้ว
แจกทุกตัวเหรอ
เหมือนจะแทบทุกตัวบางตัวก็ไม่แจกแต่ตัวหลักๆที่ติด meta มันจะมันจะแจก
อ่ะมึงได้อะไรมั่งพูดมาสิ
โอ้โหได้เยอะอะได้
พูด
เยอะอยู่อะ แต่ เออผมผมกำลังสุ่มอยู่ได้แล้วโอเคเออไหนด่วน มี มันดาระล่าง ล่างแรก ไอโอบิโตะล่าง เอ่อ
ไม่ต้องพูดล่างพูดแต่ชื่อเลย
ร้อยเมตร นัก บุรุโตะ มาดา
อ่ะฮะ
ระสัมภเวสี อิทาจิปะทะกับซาสึเกะไอร่างซาสึเกะ นารูโตะเซียนเซียนเก้าหาง
กูบอกว่าพูดแต่ชื่อเลย
ตัวตัวนารูโตะเซียนเก้าหาง แล้วก็ไอโอบิโตะสิบหาง
อืม
แล้วก็ไอตัวใช้กระดาษอะลืมแล้ว แล้วก็อิทาจิสัมภเวสี
เจวี
ไอ ชิชิซุยชิซุยที่ใช้เนตรสีเขียวๆอะ
คนโดพิมพ์แล้ววะ
นารูโตะร่างแรกเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยลดเหลือร้อยสี่เจ็ดหรอ
ซาสึเกะ สีขาวเสื้อขาวแปลงร่างได้ แล้วก็มาดาระสิบหาง
จริงจังมั้ยนะ
ซาสึเกะ ซาสึเกะร่างสอง
เออพี่ลืมอ่านแชทเองเลยว่ะโทษทีไม่เห็นแชท
เอ้ย แล้วก็ นารูโตะเซียนหกวิถีไอ้ร่างสุดท้ายของชิโนบิเราอะพี่ไอ้สถางอะ แล้วก็ร่าง ลิงก์โหมดคืออะไรวะ คารุมะลิงก์โหมดแล้วก็จิระยะแล้วก็
ส่งลิงก์แบบแบบส่งลิงก์เหมือนที่โซส่งให้กูอะ ใช่เปล่า
มั้งไม่รู้แล้วก็ซาสึเกะตอนโตตอนแบบตอนแก่ซาสึเกะ นาโตะ
เจ็ดร้อยสี่
ไอเซียนกบ
เอ้ยมันมีเอ้ยเดี๋ยวนะมันปกติมันหกร้อยกว่าบาทไม่ใช่เหรอใช่ป่ะมันแบบไม่ต้องแบบแพ็คพรีเมียมดิเอาแบบซื้อใน
อิทาจิร่างแรก
Steam อะธรรมดา ไอชิบหายด่านเฮียนี่อีกอะ
คาคาชิ คาชิปกติ โอจิรามารุเอ้ยตัวเหี้ยวะอุจิมารุ
โอโรจิมารุ
เหี้ย เอ้ยนั่นแหละตัวใช้งูอะ แล้วก็ตัวที่เป็นปลาของแสงอุตสา คารามะเฮียที่เป็นปลา กูลืมละแล้วก็ไก่ แล้วก็กาละ ซากุระไอตัวที่มันซาโซริ เดดาระ
หุ่นเชิดหรือว่าแสงอุษเอ้ยหรือแสงอุษา เอ้ยมันก็แสงอุษาดีว่า
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
อุจิวะหรือว่า
ไอสัตว์ซาโซริไอหุ่นโชดหุ่นเชิด
อ๋อไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่โอ้โหเฮียมาถึงเฮกรูมโดนทำลายเลยว่ะ
ซาสุระ ไอหุ่นเชิด แล้วก็ล็อกลี แล้วก็ฮินาตะแล้วก็ ไอตัวที่ใช้เงากูลืมแล้วฝั่งพระเอกอะแล้วก็ เอ่ม ซาราดะลูกซาสึเกะ โอบิโตะ โอโอบิโตะปกติเลย แล้วก็ซาซาสึเกะร่างเอ้ยมันร่างไอ้ไอ้ซาสึเกะแม่งมีหลายร่างมากเลยพี่ กูจะดูถูกไหมเนี่ย
มันแหลกอะไรของมันวะ วันเนี้ย
เกมเฮี้ยนี่แม่งซาสึเกะแม่งมีห้าร่างเลยสัตว์กูต้องเรียกเป็นร่างเลยแล้วพี่
มีร่างแบบสกอยคืนชีพปะ
ห้าร่างห้าแบบ ไม่มีแต่รู้ว่าสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดร่างไม่ห้า
เฉพาะแค่ซาสึเกะนะ
สามสี่ห้ามี แค่ซาสึเกะรวมตอนโตด้วย เจ็ดร่าง แต่นาโตะน่าจะน่าจะน่าจะอู้นั่นก็โอ้คือเยอะอยู่นะ ด่วน เจ็ดร่างเท่าเท่าซาสึเกะเลย ม
ตูดใหญ่นี่
ีร่างแรก
อีเจน
เซียนกบ
นี่
ตอนโต สัตว์หางเซียนสัตว์หางแล้วก็หกวิถีแล้วก็เซียนสัตว์หาง
มันมีแต่
แล้วก็เซียนสัตว์หางเซียนสัตว์หางแม่งเยอะจังวะ
อะไร เอ้ยตอนนั้นดูกับไอ้อาร์ตอยู่มันมีแบบไม่พรีเมียมด้วยไม่ใช่เหรอ
พี่เต้ยไอตัวประกอบภาคแรกยังมีเลย
อ๋อ อ๋อ เชี่ยเอ้ยโอ้ย
ฮาบิ แล้วก็
เชี่ยนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกูแน่ เดี๋ยวก่อนเถอะมึง
ไคบะไคบะนี่ไอตัวที่มันใช้หมากูลืมละ
ก้าวเงียบดิเล่นเกมอยู่
โอเคครับ
เชี่ยเอ้ย ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูข้ามได้กูเฝ้ามึงแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีเจน เฝ้ามึงแน่สัญญา
อย่าโอเอียอุยา
เชี่ยนี่ แป๊บนะ เข้าใหม่แป๊บนึง เข้าใหม่แป๊บนึง
เข้าอะไรเข้าสายเหรอพี่
ไม่ใช่เข้าเกม เออโอเค
ชนะภายในเก้าสิบวิไอ้เหี้ยกูจะชนะไงวะ
โอเค
เอาตัววิ่งเร็วๆไปด้วย
โอ้ยไม่ไหวว่ะ ปิดตีมเปิดใหม่แป๊บไอ้เชี่ยแหลก